เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้ว มากินอะไรอบอุ่นร่างกายกันหน่อยดีกว่าค่ะ วันนี้ชวนทำเมนูโจ๊กบอมเบย์สูตรจากนิตยสารแม่บ้าน เล่มที่ 122 ปีพ.ศ. 2526 แค่ฟังชื่อก็ดูไม่ใช่โจ๊กธรรมดาแน่นอน ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่า และข้าวสาลีลงในหม้อ เปิดไฟกลาง ต้มจนข้าวสุกนุ่ม กรองน้ำออก ใส่อกไก่ลงในหม้อ เติมน้ำเปล่า 2.5 ลิตร ใส่เกลือป่น พริกไทยป่น อบเชย เปิดไฟกลาง ต้มพอเดือด ช้อนฟองออกให้หมด จากนั้นเบาไฟ ต้มพอไก่สุกก็ตักขึ้นให้คลายความร้อน แล้วฉีกเป็นเส้น ตั้งกระทะใส่น้ำมันเนย พอร้อนใส่หอมแดงลงเจียวให้พอเหลือง ตักขึ้น เก็บน้ำมันที่เหลือไว้โรยหน้า ใส่ข้าวสาลีที่ต้มไว้ลงในน้ำต้มไก่ เคี่ยวจนเปื่อยนุ่ม ตักโจ๊กใส่ชาม โรยไก่ฉีก หอมแดงเจียว ขิงซอย ใบสะระแหน่ และน้ำมันเนย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย สำหรับที่มาของชื่อเมนู คาดว่ามาจากส่วนผสมที่คล้ายกับอาหารอินเดีย เช่นข้าวสาลีกับน้ำมันเนย ได้ออกมาเป็นโจ๊กเนื้อนุ่ม หอมเนย เสริมโปรตีนด้วยไก่ฉีก เหมาะกับกินบำรุงร่างกายในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้มากๆเลยค่ะ